โอ้ย ที่นี่คือ
กว่าจะตื่นนะ gm
นี่แก อึเอ้ย
อย่าตุกติกให้มากดีกว่านะ gm เพราะเชือกนั่นน่ะจะดูดกลืนพลังเวทของแกจนหมดตัวเอา
แกมีเป้าหมายอะไรกันแน่
เป้าหมายของฉันเหรอ ฉันไม่มีเป้าหมายอะไรหรอกนะ ฉันก็แค่ทำตามที่นายหน้าสั่งมาก็เท่านั้นเอง หึพูดถึงก็มาเลยนะหัวหน้า
我多了红来了嘞，被那不人开战就好得的嘞。
ครับครับหัวหน้า
แกเองสินะที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้น่ะ ดีแกรน โซเอ็น
哼，ว่าไง gm 哼ยังจำกันได้อยู่สินะ ก็เราเคยเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันนี่นะ และเป็นเพื่อนที่ฉันแม่งโคตรเกลียดเลยวะ ทำไมล่ะ ทำไมนายถึงต้องทรยศฉันด้วย ฉันนี่ไม่เข้าใจในจิตใจของนายเลยจริงๆแผนของนายคืออะไรกันแน่ gm ไอ้ ฉันมีอยู่สองทางเลือกให้นายละนะ ทางเลือกที่หนึ่ง ที่ว่าร่วมมือกับฉันเพื่อยึดครองโลก ด้วยกัน หรือทางเลือกที่สอง คือจะต้องตาย อย่างน่าอนาถ ศพไม่สวย นายจะเลือกข้างไหนล่ะ GM
ไอ้ย ขี้เกียจทำงานจังโว้ย เหนื่อยวะ ว่าแต่ ทำไมฉันจะต้องมาทำงานกับไอ้หน้ากระดาษลังนี้ด้วยล่ะ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อะฮึม ช่างมันเถอะ มาทำงานนี้ให้เสร็จกันดีกว่า
โหเจ๋งไม่เบาเลยนี่ ถ้างั้นก็ <laughs> เฮ้อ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  ถ้างั้นก็มาทำให้ฉันสนุกหน่อยสิ